สวัสดีนะคะทุกคนค่ะวันนี้มาจะเจอกับน้องโปยเซียนโปยใจเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วนะคะพี่ๆวันนี้พามาอยู่ที่ค่าย PS ค่ะทุกคนข่าวดีในรอบนี้นะคะพี่ๆค่ะค่าย PS กลับมาให้เล่นเป็นปกติแล้วทุกคนหลังจากที่ปรับปรุงไปนานนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือสามารถเล่นได้แล้วนะคะพี่ๆอ่าหลังจากที่ตัวเกมกลับมาเล่นได้รออะไรล่ะ ไปกันต่อเลยสิวะ <laughs> ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆค่ะทุกคนสำหรับใครที่เป็นสาวกสายดัมมี่นะคะ ทุกคนค่ะ มาดูกันว่ารอบนี้จะเป็นยังไงอ่าเราได้จัวก่อนค่ะทุกคนจัวมา ว้าจัวมาก็ได้ตัวกันเลย ขออนุญาตตีแปดออกไปละกันพี่ๆค่ะรอบนี้เก้าหัวดำเป็นหัวนะคะ ทุกคน ก็ถามว่าหวั่นไหมก็ไม่ได้หวั่นนะคะ ทุกคนค่ะแต่ตัวกันในมือก็สองตัวแล้วอะสิบกับเก้า อ่าเอาไงต่อดีรอบนี้ มีโอกาสไหมทุกคนเราจะน็อกแบบใดหนอ สวยๆ งามๆ ทุกคนค่ะ รอบนี้ก็คืออยู่ที่ห้องสองนะคะ ทุกคนห้องนี้ bet เริ่มเอ้ยทุนเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบห้าบาทจ้ามาค่ะพี่ๆโอ้โหสี่ตีออกไปเลยดีกว่าทุกคนไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะจ๊ะ สวยๆ งามๆ เน้นๆ ใครอยากเล่นอยากตามรีบไปเล่นรีบไปตามกันได้เลยนะคะ ทุกคนเล่นง่ายใจหนักใจเต็มในรอบนี้จัดไปจุกๆ เน้นๆ ทุกคน สี่คนสี่ขา ก็ไปเล่นไปตามกันได้นะคะพี่ๆค่ะช่องทางเข้าเกมอยู่ที่ใต้คอมเมนต์เท่านั้น โอ้โหตีสามมาเหรอ แอบแรงอยู่นะจ๊ะใครจะเก็บหัวไปหนอ ตัวกันอยู่กับเราเพียบเลยทุกคนเขาจะเก็บหัวกันได้ไหมล่ะอ่ะจัวมาดีกว่า รอบนี้ ปึ้งห้าอ่าขออนุญาตตีสามออกไปทุกคนได้ดัมมี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือไพ่รอโง่เลยนะ ได้ดัมมี่มาอีกสักตัวหนึ่งนี่ไพ่รอโง่ได้เลย ดูกันไปยาวๆค่ะทุกคนอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่อย่าเกิดแต่กับกูกับพ่อ <laughs> อย่าเกิดแต่กับกูกับพ่อ มาครับเต็งมาครับเต็งอู้หก ปรมาจารย์ว่าไงจ๊ะสามเหรอ ปึ้งเจ็ดอ่ะ ขออนุญาตจัวมาดีกว่าทุกคนรอบนี้ขอห้ามาอีกสักใบได้ไหมปึ้งสี่เอ้าดัมมี่มาว่ะทุกคนอาตีแยกออกไปเลยเก้าไม่ยอมฉีกแน่นอนนะคะทุกคนค่ะรอบนี้คือไพ่รอโง่ห้า รอบนี้ไพ่รอโง่ห้าเพื่อนตีห้ามาหวานเจี๊ยบเลยแบบนี้ เพื่อนตีห้ามาหวานเจี๊ยบตีห้ามา จะได้น็อกยาวๆนะคะทุกคน มาเลยตีห้ามาเลยตีห้ามาเลยตัวเอง โซคิวเรียบร้อยดีคะแบบนี้อย่าเกิดนะเอา เกิดได้ตีห้ามาคืนฉันสิ เรียบร้อยทุกคนเพื่อนตีโง่แถมน็อกมืดเอาดีรอบนี้หวานหวาน สวยๆงามๆปึ้งอาฝากสี่ไปทุกคนค่ะ สวยงามมากทุกคนเป็นการกลับมาที่ถือว่าโอเคเลยนะคะทุกคนค่ะตัวเกมที่เขาเอาไปปรับปรุงไปนะจ๊ะรอบนี้ก็ถือว่าน็อกง่ายอยู่ทุกคนมาดูกันว่าเราเก็บไปกี่คะแนนรอบนี้เก็บไป สองร้อยเหรอ สองร้อย คะแนนทุกคนห้องสองทำกำไรไปได้หนึ่งร้อยหกบาทนะจ๊ะพี่ๆอ่าสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะรอบเดียวพอไว้เจอเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะทุกคนใครอยากเล่นอยากตามใครที่รอค่ายนี้ไปเล่นไปตามกันได้เลยนะจ๊ะ